นี่เฮาก็เจียวพริกกระเทียมก่อนเนาะ ใส่หมูลงไปเลยพี่น้อง หลังจากที่เฮาผัดหมูสุกแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่ผักลงไปเลยบัด ใส่ถั่ว ใส่เครื่องปรุง ได้กับข้าวไทยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แซ่บคือเก่า อันนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดเนาะเป็นตากินอยู่บ่เบิ่ง เป็นตากินอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคือเก่ามื้อนี้ก็ได้